เฮ้ย เฮ้ยนั่งลง
ใจเย็นก่อน
เดี๋ยวถ้าหากพวกมึงขัดขืนนะ กูฟันนายมึงแน่
อย่าใจเย็น
ยกมือขึ้น ไอ้มินทา ถ้าหน้าของมึงนั้นเนี่ย ไม่เหมือนคนที่กูรักสักนิดนะ หัวมึงเนี่ยรู้จะบ้าไปแล้ว เฮ้ย
มึงก็ฆ่ากูเลยเก็บไว้ทำพ่อมึงเหรอ
โอ้โห ปากคอเลาะลายเหรอ นี่เหรอว่าสายเลือดโลกนาลาย กูไม่ทันเสียเหงื่อสักหยด มึงก็แพ้กูจึงหมดท่าซะแล้ว ฝีมือของมึงเนี่ย ไม่ผิดอะไรเลย กับพวกทหารชั้นต่ำปลายแถว
ไม่ทอด
<laughs> เฮ้ย ฆ่ามึงเนี่ยปลายเปล่า กูยังไม่ฆ่ามึงตอนนี้ วิสัยทัศน์ของนักรบ เขาไม่ทำร้ายคนไม่มีทางสู้ หรือคนไม่มีอยู่มืออย่างที่มึงเนี่ยอยู่ต่อหน้ากูตอนนี้ เฮ้ย มึงจำเอาไว้นะ คนอย่างกูเนี่ย ไม่เคยทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้
ใจเย็น
เป็นไร
ใจเย็นอย่าฆ่าเขา
กูยังไม่ฆ่ามันหรอก
รถเรายังส่งไม่หมดเลย
แต่กูจะขอสั่งสอนมึงให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่สิบ้างอีบ้าซบ
นี่ อีรามิทอน
เฮ้ย มือขวาของกูเนี่ยมันทำประโยชน์มามากมีคุณค่า มึงไม่เหมาะกับมือขวาของกู แล้วจำเอาไว้นะคนที่ถูกตบหน้าด้วยมือซ้ายมันหมายถึงอะไรถ้านึกได้ กลับมาแก้แค้นกูกูจะรอมึงทุย
เฮ้ย ไม่อย่าทำอย่างนี้เนี่ย
ไอ้จิบหายเปลี่ยนคำพูดอีกแล้ว เฮ้ย
เรื่อย
เอาให้กูงงตลอดเลยคนนี้
อะไรหรือ
เดี๋ยวกูเอง
จะทำอะไร
นี่กูจะเล่นอย่างเมื่อกี้เลยเพราะกูงงอยู่ไอ้มือซ้ายมือซ้ายอะไรของมึงเนี่ย กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยเฮ้ย กู ไม่ทำร้ายคนที่มึง
มึงไม่ต้องแกะมันต้องเม็ดหรอก
กูจำได้เมื่อกี้มันมุดมุด
อย่าทำข้าพเจ้าเลยนะ ข้าพเจ้ากลัว
มือขวาของกู
อย่าทำข้าพเจ้ากันเร็วๆข้ากลัวเจ็บเว้ยข้ากลัวเจ็บจังเลย
ข้าจะขอสั่งสอนเจ้า
อย่าทำข้า
โอ้โห ไอ้ใจแตก
โอ้ยข้าเจ็บจังเลย
กวนตีนนัก มึงนี่สั่งสอน และจำไว้เลยว่ามือซ้ายเขาไว้ทำอะไร
วายมือซ้ายเขาไปล้างตูดไงโง่
โอ้โห เฮ้ย ผมท่านแรงไป
รู้หมดทุกเรื่องนะมึงอะ
อาจจะหาหินจริงๆมาเฟียงเมียง
กูไม่เชื่อหรอก ว่ากูจะจับตัวมันไม่ได้ เวลามีทองไม่ได้แน่เราด้วยคนไม่ได้โม้ต้องเอาด้วยคาถากูจะตามมันไป
เจ้าค่ะ
ตามไปจนกว่ากูจะจับตัวมันได้
ก็
รามิทอน
จับเถอะ โอ๊ยเจ็บจังเลย